สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่พีกกอกนะคะ
ป้าดามาจากไหน
เซอร์ไพรส์มากนะคะเจอป้าดานะคะที่หน้าบ้านลุงพลอุ้ยป้าดามายังไงคะเนี่ย
ฮะ
สวัสดีค่ะ
มากับรถแอดมิน
อ๋อแอดมินแอนอ้อบ่คะ
จ้ะ
โอ้โอ้ยลมอะไรพัดมาด่วนเลย
ฮะ
ลมอะไรพัดแม่ดามาแบบด่วนเลย
โอ้ยอยู่ดีๆก็มีอยู่ดีๆก็มีเหตุฉุกเฉินต้องลาต้องลาลุงป้ามาด่วน
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
ก็สังเกตดูสิทำไมต้องปิดแมส
เกิดอะไรขึ้นอ้วนหื
<laughs>
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับป้าดา
ฮะ
โอ้โห เอาทายหน่อยเป็นอะไร
ก็กินข้าวอยู่ดีๆฟันหักไง
ฟันที่ที่ป้าดาไปทำมันเหรอคะ
อ่า
ฟันปลอมนั่นเหรอเหรอ
จริง
มันหักเอาเลยหรือมันหลุด
หักหัก
โอ้ไปเคี้ยวของของแข็งหรือเปล่า
ก็เลยต้อง ก็ไม่นะก็ปกติก็ปกติก็กินข้าวธรรมดานี่แหละ
เจ้าไปกินเพลอสามมื้อนั้น
ก็กินข้าวนี่แหละ
โอ้
กินข้าวนี่แหละแต่
แต่บังเอิญ
อืมแต่ว่า
แต่บังเอิญ
มันหัก
เออมันหักเออเป็นซี่บ่
หักอ้อมดเลยทางนาน่ะสามอันน่ะ
โอ้หักความเดียวเลย
อืม
อ๋อ ก็เลยเป็นเหตุที่ต้องกลับกกตูมด่วนเลย
จ้า
โอ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดู
้ แล้วแล้วป้าดาจะไปทำที่ไหนอีกอะเนี่ยตรงที่เดิมเหรอคะ
ว่าจะไปถามตองเออว่าจะไปถามต่องอยว่ามันซ่อมได้ไหม
อ๋อ
ถ้ามันซ่อมไม่ได้ก็คงต้องทำใหม่แต่ว่าพอมาถึงแล้วก็พรุ่งนี้ก็วันหยุด
ใช่
มะรืนก็วันเสาร์มะฮือก็วันอาทิตย์
ว่า เอาแสดงว่า
ก็ได้กลับไปจำปาดงเหมือนเดิมก็ยังไม่ได้ทำ
อ๋อแสดงแสดงว่าคือกลับมาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้กลับจำปาดงเลย
เลยไม่ได้ ไม่ก็พรุ่งนี้ลุงช่างก็จะมาไง
ฮึโหเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า
เออ
เหรอเอ้าลุงช่างมาทำไม
เอาแม่พี่ไม่รู้เหรอ
ฮึฮึเอ้าเซอร์ไพรส์อีกแล้วอ้วน
เฮ้ ย
โอ้ย
แม่พี่ไม่รู้เหรอ
ฮึ จริงๆนะค่อยไม่รู้
โอ้
โอ้เหรอ
พรุ่งนี้เขาก็จะมากันหมดแล้ว
เขาจะมากันหมดทีมแล้วบ่เอามาทำอะไร
หืม
มีเป้าหมายใช่ไหม
นี่
อ้าวอาซิบซิบซิบนะก็ซิบหน่อย
ซิบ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 
โอ้
แม่พี่แม่พี่ไม่รู้เลยเหรอ
ย ถึงกับบางอ้อ ค่อยจนลืมเลย
เหรอ
เออ
โอ้
พฤษภา
ย
สิบเอ็ดพฤษภา
โอ้ยปีหนึ่งมันไวมากเลยเนาะ
โอ้ ย
สิบแม่วันนี้
ครบรอบเร็วมากเลยเนาะป้าดา
แม่พี่ทำงานจนเพลินเลยเนาะ
โอ้
วันนี้วันที่สิบ
ค่อยจะลืมเลย
แม่ดา
เอ้ย
เฮ้ย
ก็
วันนี้วันที่เก้า
พรุ่ง
ฮะ
พรุ่งนี้วันที่สิบ
นี่นะ
บาด
สวัสดีค่ะเอฟ ซีทุกท่านนะคะ และท่านผู้ชมนะ
ค่อยก็จะลืมเลยใช
ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
่ โอ้
ลุงช่างก็เจอแม่น้องพลอยกับแม่พีนะคะ มาแต่ไหบอก
โอ้ยไปตัดท่อนมันช่วยน้องหมิว เนี่ยเดือนหกแล้วยังไม่ได้ปลูกมันแล้วเขาบอกว่ามันจะได้ปลูกไหมเขาบอกงี้
อ๋อ จะได้ปลูกใหม่ไหม
ก็ จะปลูกรอฝนนี่แหละเพราะว่าฝนตกอ่าสามสี่วันก่อนนะแรงอยู่แต่มันไม่ซ้ำเองแบบนี้แหละ
เนาะมันก็แห้งเนาะ
อืม โอ้ยคงค่อยปลูกเขาก็ได้ไปแซมนะป้าดา
อ๋อ
ก็ครึ่งสวนเลย
โอ้
ค่อยก็จนเหนื่อยใจโอ้ยว่าปีนี้ว่าจะไม่ได้ปลูกมันหลายครั้งก็ได้ปลูกคือเก่า
เหนื่อย
จากมันรถหนึ่งก็จงสายจะได้สองรถละปีหน้า <laughs> มันปลูกหลายรอบไม่ใช่อะไรหรอกโอ้เป๊ะเป๊ะอ่ะขึ้นเลย
โอ้โอ้เพราะมันได้ปลูกหลายรอบเนาะ รอบเสียก็ยัง
โอ้ยค่อยจะลืมเลยนะป้าดา
โอ้ยค่อยก็ว่าปีหนึ่งปีหนึ่งมันไว้มาก
โอ โอ้ยท่านใช่เร็วมากเลยนะคะ
เออปีหนึ่งปีหนึ่งมันไวจริง
โอ้ เราพูดได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เราพูดได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ยนะคะเร็วมากเลย
เมื่อกี้
แม่พีจนลืมนะคะว่าเอ่อครบรอบวันเปิดบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์
ทำบุญ
ทำบุญนะคะทำบุญบริษัทโอ้ย
อืมทำบุญบริษัท นั่นแหละ แม่แม่พีเขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้
อ๋อบ่
ย่าชีก็มา
โอ้ยากมาบ่อืม
เออก็มาพร้อมกันแหละย่าชีแล้วก็เอ็นมิน
โอ
มาพร้อ้มกันย่าบอกว่าอยู่ว่าทำไมไม่รอกลับพร้อมลุงพรุ่งนี้เขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยเขาต้องรีบไปหาหมอแต่ที่ไหนได้พรุ่งนี้เป็นวันหยุดไงไม่รู้ไม่ได้ดู
อืม ก็เลยไม่ได้หาหมอพอดีแล้วก็อยู่ยาวพอดีทำบุญบริษัท
เออก็อยู่ยาวแล้วก็กลับพร้อมลุงป้าเลย
อ๋อก็แสดงว่ายังไม่ได้ทำ
เพราะว่าวันจันทร์เดี๋ยวเขาก็จะเปิดเทอมแล้วไง
อืมอ๋อเปิดวัน วันจันทร์นี่เหรอ
วันที่สิบสาม
นะขอบอกหนูเปิดวันที่สิบหกนะ
เออเขาเปิดวันที่สิบสาม
อ๋อ
เราจะต้องไปเตรียมตัวให้หลานไปโรงเรียนไงต้องไปเตรียมนู่นนี่นั่น
เขาเปิดก่อน อืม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 ใช่เนาะ แต่ไม่เป็นไรเราค่อยกลับมาทำ
ลูก อืมอุปกรณ์การเรียน
อืมเดี๋ยวค่อยกลับมาทำ อืม โอ้น้องค่อยจนลืมไปเลยถ้าเจ้า
เออ
ไม่พูดถ้าไม่เจอเจ้าค่อยลืมเลยได้ สิบเอ็ดพฤษภา
ก็เมื่อลืนสิแม่
ค่อยก็ว่า
ฮะ
ค่อยก็ว่าปีหนึ่งมันไว
ก็เป็นวัน
ก็เมื่อลืนไงนั่นแหละไวมากเนาะปีหนึ่งน่ะเราก็แก่ไปอีกหนึ่งปีเร็วมากเลย
จริง เดี๋ยวอีกหนึ่งปี
โอ้โห
น้องพลอยก็โตขึ้นเป็นสาวไปอีกหนึ่งปี
ค่อยก็ลืมไปเลยนะ
ยังไม่เต็มนะ
เออได้ยินข่าวว่าน้องพลอยมีข่าวดีเหรอลูก
อืม อะไร
โอ้ดีใจด้วยนะ
โอ้ ค่ะก็ต้องก็ต้อง
ดีใจก็ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะลูกที่ให้ความเมตตา
อืม ดีใจด้วย
เนาะ
นี่แหละเป็นเด็กดีก็มีผู้ใหญ่ใจดีเมตตา
ค่ะ ใช่ อืมก็ตั้งใจเรียนให้สมกับ
เนาะ ตั้งใจเรียนลูกตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี
ที่เพื่อนนะคะ อืม
อยู่กับลุงป้ามันก็มีแต่สิ่งดีๆนี่แหละเนาะ
นั่นแหละนี่แหละสิ่งที่เราอยู่กับลุงกับป้าก็ก็ยังบอกแล้วเขายังว่าน่ะก็เป็นบุญบุญวาสนาของน้องพลอยที่
ใช่
อย่างน้อยเราได้มาอยู่จุดนี้ได้อยู่กับลุงป้าได้เจอ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ได้เจอสิ่งดีๆที่เราไม่ได้ไม่ได้เจอด้วยตัวเองอ่ะป้าดาถ้าเราไม่ได้มาอยู่กับลุงช่างเราก็ไม่มีบุญวาสนาหรอก
ใช่ ใช่ ไม่
แล้วก็ เออต้อง
ไม่ได้มีไม่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะถ้าเราไม่ได้มาอยู่กับลุง
ใช่แล้วก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสอ่าเจอพี่เหน่งเมเดนะคะก็ที่นคอยอ่า
ป้านะ ใช่
ยังไงอะ่ะ ก็คอยดูแลน้องๆ เวลาที่นะก็พาไปท่องไปเที่ยวอะไรน่ะ
ค่ะเป็นไงสนุกไหมลูกไปเที่ยว อื
<laughs> ก็ต้องขอบคุณสิ่งดีๆนะคะ
ม
ที่มอบให้ที่ได้จาก
นั่นแหละขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าเนาะ
การอยู่กับช่างใหญ่
ค่ะมีแต่สิ่งดี
เนาะ ใช่นะคะ ก็แม่พีก็ไม่เคยลืมนะถึงเราช่วงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่โคกหนองนา เพราะว่าเราต้องทำภาระเราแบบนี้แหละป้าดา
ๆใช่
ฝนมาเราก็ต้องลุยละไปแซมมันกันแซวซะ
จริง
เจอแม่ออฟบอกว่าไง ไปซื้อลำมัน
โอ้ลำจักบาท
ห้าล่องสองพันข้อกระโตกกระใจ
โอ้โห ค่อยค่อยเสียไม่ทำแล้ว
เออ เออ ไม่ทำก็ไม่ได้แล้วป้าดาเพราะอาชีพเราไง ถ้าเราไม่ปลูกเราก็ไม่มีอันไปให้พี่ทอไงปีหน้าแหละพี่ทอเพิ่นก็ถึงกำหนดเราก็ต้องได้ไปใช้
เออ <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องเรียกพี่ทอต้องเรียกพ่อทอแม่ทอ
พ่อเนาะเออ พ่อทอใช่ โอ้ยนะคะ
<laughs> ค่อยเนี่ยพื้นที่ค่อยมันเหมาะไม่เหมาะสมไงมันมีแต่หินมันืเลยขุดเอาแล้วโอ้มันมันไม่คุ้ม
อ ม จ้ะ แมนอยู่
ไม่คุ้มค่ารายได้
แต่ชมค่อยก็ถ้าถ้าปลูกยางหมดก็คงไม่ได้ปลูกหรอกปีหน้าก็ไม่ได้ปลูกดอกมันน่ะ
จ้ะ
แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆแหละอาชีพของเรา
แต่ว่าของค่อยน่ะปลูกยางลงยางไว้ให้ลูกสี่ร้อย
อืม
ไม่รู้ว่ามันรอดกี่ต้นเพราะว่า
โอ้ย นี่จะได้แซมยางอีกนะนี่
เออเพราะว่ามันมันเป็นดินภูเขาแล้วมันแล้งเนาะมันแล้งแล้ววันนี้
แมนมันแรง
ทั้ง
โอ้ย
ไม่รู้มันจะเหลืออยู่ถึงสิบต้นหรือเปล่า
ของค่อยนะดินดินมะกะบุนน่ะดินทราย ดินทรายมันยิ่งรอดยาก
เออรอดยากมันร้อน
อืม ใช่ดินมันร้อนมาก
ต้องใช้ระบบน้ำหยดเนาะต้องใช้น้ำให้มันให้มันโตก่อนมันถึงจะรอดเนาะ
อื ม โอ้ โอ้ ดีเหมือนกันเนาะโอ้ดีแล้วล่ะนะคะพอดีเราก็จะได้มา
เออพรุ่งนี้เราก็มาช่วยกัน
ใช่มาเตรียมงานช่วยลุงช่วยป้า
นี่แหละ เพราะว่าคนที่อยู่กกอกก็เวลามีการมีงานที่นี่ก็มาช่วยกัน
ค่ะเพราะเราก็ไม่เคยทิ้งกัน
นั่นแหละ
ไม่เคยทิ้งลุงป้า
ใช่
ทีมสายลุงช่างนะคะ
มี
เราก็อย่างที่เอ่อบุญมะมะนาวเราก็ไปกับเขาอืม
ใช่
แบบเป็นงานบุญงานอะไรน่ะ เราก็ไปด้วยกันตลอดถึงว่าเราไม่ได้อยู่ที่คุ้งหนองนาก็ช่าง
นั่นแหละ อ่าย่าที่บอกว่าป้าดาอ่าให้น้องมิวไปหาเก็บผักหวานหาขุดหน่อไม้มานะเออ
<laughs>
แล้วก็ให้แม่บุญถินมาด้วย
อืมโอ้ย
ถ้าไม่ได้ก็เอาแม่หน่อไม้แม่บุญถินเออ
แม่บุญถินมาอยู่แล้วใช่โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปชวนแม่บุญถินไปหาเอาหน่อไม้แกบ่
เออเนาะเอามาแกงเนาะ
หน่อไม้ใหญ่แกน่ะหน่อไม้กิมซุงแกน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงงานเยอะก็เลยเขาเอาไปกินในงานไองานบุญงานอะไรนะมันก็เลย
อ๋อเอาไปแกงเนาะเอาไปแกงเอาไปทำบุญ
ใช่เขาไปแกง อย่างที่เมื่อกี้นี่เราก็ถ้าไม่ไปเอาก่อนก็ของอันน้องน้องตุนน่ะ มันก็มีอยู่แต่พอดีเมื่อบุญยายเวเนี่ยเราก็ไปเอามาแกงแล้ว
อืม ค่อยก็ว่าจะแบกเสียมไม่ได้ไปหาหมอแล้วก็ว่าจะแบกเสียมเข้าก้อนหน่อไม้แล้วไปขุดหน่อไม้เอาหน่อขาวๆทำได้นะ
โอ้
เอาหน่อขาวๆเอามาต้มมาแกง
ค่อยค่อยยังไม่สู้เลย อันถ้าหน่อไม้ไผ่ขาวๆน่ะ มันมันขูดลงไปลึกๆจนและเห็นแค่เนี่ยนี่
ลองดู
เส้นสั้นนะค่อยเหนื่อยใจ
ถ้ามันออกนะลองดู
อืมต้องให้มันออกเยอะๆค่อยถึงจะได้กิน
เออ ให้มันดินแตกพุจุปนี่เนาะมันยังคักเนาะ
อืมแมนถ้าช่วงนี้เราค่อยไม่ได้กินหรอกหน่อไม้ไผ่ขาวอ่ะ
ค่อยก็ไม่เก่งเหมือนกัน
ค่อยไม่มีแรงขุด
ขุดไปแล้วมันเหนื่อย
ขุดไปแล้วมันเมื่อยแล้วที่จริงอ่ะ ขุดไปจนลึกแล้วนะแล้วเห็นแค่เนี้ยสั้นๆน่ะ
เออ เออเออมันเพิ่ง
ถ้าเจอหน่อใหญ่ๆมันก็มีแรงอยู่นะอันนี้มันสั้นนะโอ้หมดกำลังใจ
แมน เอามันสั้นแล้วมันเพิ่งมันเพิ่งจะออก้เด้มันเพิ่งจะออก
โอ ใช่ใช่โอ้โอเคนะคะเนาะก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเออเกือบลืมไปเลยแล้วทุกคนหนึ่งปีเร็วมากนะคะ
อืมนี่ หนึ่งปีเร็วมากจริงๆ
อืม